แล้วลูกค้าค่ะฟอร์ดกันบ้างฟอร์ดเอเวอเรสต์คันนี้ค่ะลูกค้า
อ่า
titanium รถปี สิบห้า เจ็ดสิบแปด เกียร์โต้สองพันสองร้อยซีซีเลยลูกค้าค่ะมาชมกันได้ตัวรถสีขาวคันนี้เกียร์โต้ ราคาเปิดประมูลค่ะ สามแสนสี่หมื่นสี่พันบาท
ค่ะเปิดได้เลย
สามสี่สี่ราคานี้รับได้เปิดเลย
พวงมาลัย multifunction แล้วนะ
ลูกค้าค่ะมาเลยค่ะท่านใดมองหาอยู่เรียนเชิญราคานี้น่าสนใจอยู่ค่ะ
เบาะหนังสีเบจไปเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะอะไรค่ะเปิดราคามาแล้วแข่งขันราคาได้เรียนเชิญค่ะท่านใดประสงค์แข่งขันราคาสามารถกดเข้ามาชมได้เป็นราคามาได้เลยค่ะสามแสนสี่หมื่นสี่พันบาทราคานี้ที่อะไรให้มาซื้อต่อ bid ได้ยกได้นะสามแสนสี่หมื่นสี่พันบาทสามแสนสี่หมื่นสี่พันบาทนับหนึ่งสามแสนสี่หมื่นสี่พันบาทนับสองสามแสนสี่หมื่นสี่พันบาทราคานี้ที่อะไรใช้ป้ายหมายเลขค่ะสามศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าซื้อต่อตามราคาได้สู้ได้มากกว่าเรียนเชิญได้สามแสนสี่หมื่นสี่พันบาทราคานี้ที่ลูกค้าออนไลน์
นับหนึ่ง นับสอง
นับ สามไหมคะ
สามแสนสี่หมื่นสี่พันค่ะคุณลูกค้าหมายเลขสามศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าสามศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าประมูลไปสามแสนสี่หมื่นสี่พันบาทนะคะขอบคุณค่ะ รอกันสักครู่นะคะรอรถเข้านำประมูลสักครู่หนึ่งค่ะ ในระหว่างนี้คุณลูกค้าท่านใดสนใจขณะที่ผ่านไปแล้วยังไม่จบการประมูลนะคะ สามารถ